วัตถุมงคลนะครับ ที่ผมจะนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ วัดสะตือนะครับ ที่อำเภอท่าเรือนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ซึ่งผมได้ไปกราบนะครับ ไปกราบนะครับ ไปเที่ยววัดสะตือนะครับ ไปกราบพระนะครับ แล้วขากลับผมก็เช่าติดกลับมานะครับ เนื่องด้วยว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามดีนะครับ แล้วก็เหรียญใหญ่นะครับ ใหญ่หนา ทรงเหรียญจะคล้ายๆเหรียญห้าแช่ของหลวงพ่อรวยครับ นะครับ จะทรงเหรียญกันคล้ายๆเหรียญห้าแช่ของหลวงพ่อรวยเลยนะครับ ลักษณะรูปทรงนะครับ จะล้อทรงของเหรียญห้าแช่หลวงพ่อรวยนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อโตนะครับ ซึ่งหลวงพ่อโตก็ผูกพันกับวัดสะตือนะครับ ใครมาอยุธยาก็อย่าลืมมามากราบพระที่วัดสะตือนะครับ เป็นพระนอนองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็มากราบหลวงพ่อโตนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นมีโตมีตังนะครับนะครับ ก็อยากจะให้ชีวิตรุ่งเรืองนะครับ มีตังเหมือนชื่อรุ่นนะครับ นะครับ ก็เช่าบูชาขับไปได้นะครับ ก็เท่าที่ผมไปล่าสุดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะยังหมดหรือยังนะครับ แต่ก็ยังเห็นมีเนื้อเงินลงยาอยู่ด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะมีพิธีปลุกเสกเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะปลุกเสกที่วัดสะตือนะครับ ก็น่าจะปลุกเสกพิธีใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะวัดสะตือก็เป็นถือว่าเป็นวัดใหญ่แล้วก็มีประวัติความเป็นมายาวนานนะครับ นะครับ แล้วใครมาวัดตะโกเนี่ยแนะนำว่าให้เลยไปวัดสะตือนะครับ เลยไปวัดสะตือได้นะครับ แล้วก่อนถึงวัดสะตือเนี่ยขวามือซอยก่อนเข้าทางเข้าวัดขวามือจะมีร้านกาแฟครับ ที่เป็นทรงสไตล์แบบธรรมชาติธรรมชาตินิดนึงนะครับ เลี้ยวเข้าไปได้เลยครับ กาแฟกาแฟเขาดีมากนะครับ กาแฟเขาอร่อยมาก ผมชอบติดใจเลยครับ ถ้าไปคราวหน้าผมก็จะไปแวะร้านกาแฟนี้อีกนะครับ จะอยู่ทางเข้าวัดสะตือนะครับ จะเป็นจะมีเห็นป้ายร้านกาแฟเลยครับ จะเป็นทรงจั่วนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้เยอะๆครับ แล้วก็เป็นดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติครับ เข้าไปได้เลยครับ ร้านกาแฟร้านนี้ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าร้านอะไร แต่ว่ารสชาติดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ก็แนะนำนะครับ บางทีเราจะพูดแต่คลิปพระอย่างเดียว แล้วก็สอดแทรกสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าร้านกาแฟหรืออะไรก็ตามที่เราแบบอยู่ใกล้ๆวัดนะครับ ที่เราไปเนี่ยครับ ก็เพื่อนๆจะได้แวะได้ได้ชิมกาแฟอร่อยๆด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นด้านหน้าเหรียญนะครับ ข้างหน้าจะเขียนว่า ห้าเก้า นะครับ เพราะว่าสร้างปี ห้าเก้า นะครับ นี่เนี่ยเป็นเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นี่สวยงามนะครับ ต่อโค้ดต่อเต่านะครับ โตนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ข้างบนเป็นพระนอนนะครับ ตรงกลางเป็นหนุมานนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ทำได้สวยงามนะครับ นะครับ เป็นเหรียญที่ทำได้สวยงามนะครับ ของวัดสะตือนะครับ ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ ข้างหลังเหรียญจะเป็นคล้ายๆหลังเต่านิดนึงนะครับ เป็นหลังเต่านะครับ เป็นทรงหลังเต่านะครับ นี่นะครับ ดูด้านหน้าอีกทีนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับ นี่นะครับกล่องก็จะเขียนว่าหลวงพ่อโตนะครับ รุ่นมีโตมีตังนะครับ วัดสะตือนะครับ จังหวัดอยุธยา สองห้าห้าเก้า นะครับ ก็ถ้าใครไปใครมาอยุธยานะครับ มากราบหลวงพ่อรวยที่วัดวัด หลวงพ่อรวยที่วัด วัดตะโกนะครับ ก็เลยไป ไปไหว้ไปเที่ยววัดสะตือได้นะครับ อยู่ใกล้อยู่ไม่ห่างกันมากครับนะครับ สามารถไปใกล้ๆกันได้นะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับ แล้วในโซนนั้นก็จะมีหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมาจากทางวัดตะโกนะครับ ให้ออกจากวัดมาเนี่ยให้ข้ามสะพานนะครับ แล้วก็ตรงมานะครับ ผ่านวัดดอนย่านางนะครับ แล้วก็ตรงจนสุดทางนะครับ จะเจอกับคลองระพีพัฒน์นะครับ ลูกให้ ทุกท่านเนี่ย นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปวัดสะตือครับ พอไปวัดสะตือเสร็จแล้วนะคะขากลับก็ให้วิ่งเลียบคลองระพีพัฒน์นะครับ มากราบหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ ที่ ช่วงรอยต่อระหว่างอยุธยากับสระบุรีนะครับ จะอยู่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ริมน้ำเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็อยู่ในละแวกนั้นแหละครับ ก็คือ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่ อยู่ติดกับคลองระพีพัฒน์นะครับ พอเสร็จจากสำเร็จหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ก็ กลับกลับกรุงเทพเลยก็ตามเนี่ยก็วิ่งเข้าอำเภออุทัยได้นะครับ วิ่งเข้าอำเภออุทัยเปิด จี พี เอส ก็เข้าอำเภออุทัยแล้วก็ไปออกสายเอเชียได้นะครับ ก็แนะนำนะครับก็วัดใกล้ๆก็มีหลายวัดนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันไหนๆก็จะมาเที่ยวแล้วก็ แวะ นะครับ แวะวัดที่พูดถึงนะครับ ก็คือวัดมา มาวัดตะโกนะครับ แล้วก็ไปวัดตะตือนะครับ แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ ก็ อันนี้ก็นำให้ชมกันนะครับ ครับก็เป็นเหรียญของหลวงพ่อโตนะครับ ที่วัดสะตือนะครับ ที่ผมได้เก็บไว้นะครับ แล้วก็ผมเอาไปแจกน้อง เอาไปให้น้องชายนะครับ องค์หนึ่งนะครับ ให้พ่อไว้องค์หนึ่งนะครับ ก็ ก็เก็บไว้นะครับ นะฮะก็ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องฮัทอยุธยานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ